สวัสดีค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ววันนี้เราจะมาบอกว่าเราไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวัน คือเราจะลงแค่คลิปนี้เนาะเพราะขี้เกียจแล้วก็ไม่ทำหน้าปกนะ เออ ก็จะเป็นดำๆไม่ใช่แกะ โอเคแค่ลงคลิปนี้แล้วก็ลบออกแค่นี้นะคะ ก็รีบมาดูด้วยนะ เด็กยินดีวันนี้จะมา ชี สิบวิแล้วก็จะให้คลิปนี้ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็จะมาพูดว่าวันนี้จะลงแค่คลิปนี้ จะลงคลิปพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไร คือเราก็อยากลงมาครับไง อยากลงครับแมนบ้าง อยากลงมาครับบ้าง แต่ว่า <laughs> ไม่อยากบอกไม่บอกก็ได้ ทำอะไรคะแม่ อะไร ขีดมด อย่าเข้ามาใกล้กล้อง โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคนมาใหม่นะ กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมด แล้วก็กดไลค์ทุกวิดีโอเลยนะ ถ้าโอ้ถ้าใครมาใหม่นะ อะไร อะไรหัวเราะทำไม ทำไมอะ ก็ใครมาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดสับตะไคร้นั่นแหละ ไปไปเด็ดเอาตะไคร้หลังบ้านมาสับ โอเค บายบาย